รีวิวหน้าที่ฟันทั้งแปดซี่ ทันตแพทย์สุภฤษฉันทชัยมงคล หมอต้นครับ คุณหมอประจำคลินิกทันตกรรมสมายซัน ที่หมอพูดถึงแค่แปดซี่ ไม่ใช่สามสิบสองซี่ ก็เพราะว่าฟันทั้งแปดซี่ เป็นเซตเดียวกันทั้งสี่บริเวณ ก็คือ ฟันบนและฟันล่าง ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา นั่นก็คือรวมทั้งหมดเป็นสามสิบสองซี่ ฟันเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งในระบบย่อยอาหาร หน้าที่หลักของฟันก็คือฉีกและบดอาหารให้คลุกเคล้ากับน้ำลาย นอกจากนี้ยังมีส่วนสำคัญในการพูดออกเสียงด้วย เริ่มเรียงไปตั้งแต่ฟันซี่ที่หนึ่งถึงซี่ที่แปดกันเลยนะครับ หนึ่ง ฟันซี่ตัดกลาง สอง ฟันซี่ตัดข้าง สาม ฟันเขี้ยว สี่ ฟันกรามน้อยซี่ที่หนึ่ง ห้า ฟันกรามน้อยซี่ที่สอง หก ฟันกรามใหญ่ซี่ที่หนึ่ง เจ็ด ฟันกรามใหญ่ซี่ที่สอง แปด ฟันกรามใหญ่ซี่ที่สาม ฟันตัดซี่กลาง ฟันตัดซี่ข้าง และฟันเขี้ยว ทำหน้าที่ตัดและแทะอาหาร ช่วยในการออกเสียง ในบางพยัญชนะและตัวสะกด ทำให้รูปหน้าสวยงามขึ้น เพิ่มความมั่นใจ เสริมบุคลิก ของฟันกรามน้อยจะทำหน้าที่ในการตัดและฉีกอาหาร ฟันกรามใหญ่จะทำหน้าที่บดอาหารให้กลืนอาหารได้สะดวก อาหารก็จะย่อยง่าย และช่วยเพิ่มความยาวของใบหน้าจากการสบฟันที่ดี ฟันแต่ละซี่ก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป และมีเพียงซี่เดียวไม่มีสำรองไว้เป็นซี่ที่สอง ดังนั้นเราจะต้องดูแลรักษาฟันไว้เพื่อให้แข็งแรงและอยู่ให้ใช้ได้ตลอดชีวิต ความแข็งแรงของฟันและเหงือกก็จะต้องดีอยู่ตลอดเวลา ด้วยการทำความสะอาดฟันที่ถูกต้องและตรวจฟันกับทันตแพทย์สม่ำเสมอ
ทันตกรรมสมายซัน อยู่ในซอยข้างๆ บิ๊กซีพระรามสอง สาขาสอง ตรงข้ามโลตัส เข้าซอยมา หนึ่งร้อย เมตรค่ะ